เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield V วันนี้ก็เข้าสู่คอนเทนต์ทรมานตัวเองอีกครั้งนะครับได้แก่การใช้ปืนพกทั้งสงครามนะฮะซึ่งปืนพกในวันนี้มีชื่อว่า Repetierpistol M1912 นะครับเป็นปืนพกจากสงครามโลกครั้งแรกเลยคือปืนนี้เนี่ยในแง่ของประสิทธิภาพก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับแต่ในแง่ความรู้สึกของการยิงเนี่ย rate of fire ที่450นะครับแต่พอยิงจริงๆอ่ะมันเหมือนดีดไป800ยังไงอย่างนั้นอ่ะ <laughs> คือมันรัวมากจริงๆนะฮะเอาเป็นว่าไม่รอช้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปลงสู่สมรภูมิได้เลย let's go ครับไปสู้ศึกกันดีกว่ามาครับสงครามเริ่มแล้วนะฮะต้อนรับเข้าสู่ด่านที่มีชื่อว่าสะพานเหล็กแห่งความตาย Twisted Steel นะครับผมเดี๋ยวภารกิจของเราเนี่ยตอนนี้คือเกมเพิ่งเริ่มใช่ไหมเราก็น่าจะไปพื้นที่ E ก่อนละกันนะครับผมมีแผนการอยู่แผนการคือน่าจะไปหลอยหลัง E นะครับเพราะเป็นไปได้ว่า sniper เฮ้ย
Alle Sprengladungen bereit.
อีบ้านี่จู่ๆมันพุ่งออกมาจากดงหญ้าเฉยเลยครับแล้วก็มุดน้ำหนีไป คงคิดว่าตัวเองเป็นเรือดำน้ำเหรอมั้ง <laughs> มันดำน้ำหนีปะเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับนี่ไงศพมันไอ้เบือกเอ้ย <laughs> อะไรมาตกใจจริงๆจู่ๆก็พุ่งออกมานะครับน่าจะมาเนียนอยู่แหละแต่พอเห็นเราก็ตกใจเลยหนีไปนะครับผม เอาละยังคงเส้นภารกิจเดิมนะครับนั่นคือการไปหลังพื้นที่ E ไปหาพวก sniper กันตอนนี้E ไป B เนี่ยน่าจะยังตึงๆอยู่นะครับ ถ้าดูจากไอคอนของเพื่อนๆแล้วเราได้มีโอกาสในการไปสอยหลัง sniper ได้สูงมากนะครับ ถ้ามีนะ spot เจอ Greyhound คุณผู้ชมครับ ตอนนี้กระสุนผมไม่พร้อมอาจจะต้องไปหากล่องเติมก่อนครับ ในพื้นที่ E กล่องเติมไม่มี มีแค่พยาบาลอย่างเดียวนะครับโอเคตัวแรกของเรามาแล้วฮะ นิ่งเลยนะ <laughs> คือมันส่องยังพื้นที่ B อยู่เว้ยโดยไม่เอะใจแล้วว่ามีใครมาในพื้นที่หรือเปล่า โอเคพื้นที่ E ยังไม่ถือว่าเคลียร์มากก็เป็นน่าจะเป็น Greyhound เหยียบจุดอยู่แล้วมั้งครับ เสียงคมครามมาก เอาละ คือเต็มที่เนี่ยน่าจะได้แค่ทหารราบมีเสียงของการยิงปืน bolt action อยู่ข้างบนหัวเรานะครับ ถ้าจะเอา Greyhound ด้วยเราอาจจะต้องไปที่หัวสะพาน E ก่อนนะครับเพื่อไปเอา supply แต่จะเสีย timing ไปงั้นเราเผชิญหน้าโง่ขึ้นมา sniper 2เลย แตกไป1ครับเหลืออีก1ทางฝั่งซ้ายมือเรานี่เองนะฮะ หมอ เย้ <laughs> ยังไม่หมดนะเนี่ยมีอีก เหลืออีก1ตัวครับไอตัวนี้มาใหม่ อุ้ย มุมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรครับเราเสียโอกาสในการยิงมาแล้วงั้นก็ใช้โอกาสนี้ในการไปหยิบ supply station กันแล้วกัน เติมยุทโธปกรณ์ให้พร้อมก่อน บนหัวเรามีเสียงของพาหนะขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่อยู่พร้อมทหารราบนะครับเหยียบสะพาน คือโคตร นึกว่าเป็นเชอร์แมนแต่ไม่ใช่ <laughs> เวนชัย AA นะครับ เอาละโอกาสมาแล้ว เดาว่าน่าจะหามุมยิงเครื่องบินอยู่แหละครับแต่ยังหามุมของตัวเองที่ดีพอไม่เจอ เลยไป F แล้ว เท่ากับว่าเกฮาวจะไม่ได้มีใครคอยซ้อนหลังเพื่อปกป้องข้างหลังให้นะฮะงั้นก็เป็นโอกาสของเราในการระเบิดเกฮาวครับ ด้านหน้ามีการยิงของ sniper อยู่เลยอะ sniper นอนเนียนครับนี่ ลงโทษด้วยการยิงเล็บขบให้แตกดีกว่า <laughs> ในเป็นโรคเล็บขบอยู่ใช่ไหมล่ะเราเลยส่งเคราะห์ให้วุบสเปซที่สวยงามมากเลยเพื่อนแจ๋วครับยังมีเสียงป๊อปแปะของ sniper อีกนะฮะเกฮาวหายไปครับเหลือแค่เพียงทหารราบ เปิดกับบานด้วยโท ไม่หมดเลยครับ medic แตกเหลือ sniper squad เดียวกันปะวะขอให้มันช่วยเพื่อนครับภาวนา แต่ไม่รอนะครับด้านหน้ามีคนฮะส่องมาหาเราอยู่ sniper ด้วย กลางจุด E ไปแล้ว เพื่อความปลอดภัยเมื่อกี้มันส่องมาส่องสว่างมากเลยครับ คือถ้ามันไม่ได้เห็นผมก่อนเนี่ยผมมันจะฆ่ามันได้ไง แต่เพราะว่า นี่เลยครับการไม่เห็น มันจะเป็นแบบนี้แหละลาก่อน <laughs> คือถ้าเราหาจังหวะแบบนี้บ่อยๆได้นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่สร้างความวิตกกังวลให้กับศัตรูพอสมควรเลยว่าต้องระแวงหลังตลอดเวลานะฮะจริงไหม <laughs> อีกอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าปืนเรามันไม่สามารถสู้แบบว่าซึ่งหน้าได้มันไม่ได้ออกแบบมาให้ เปิดฉากยิงแบบว่าโจ่งครึ่มนะฮะเราต้องหาจังหวะในการลอยหลังหรือว่ายิงใส่สีข้างเท่านั้นไงคือที่ยิงใส่จ้งๆตรงๆเนี่ย คนที่ตายเนี่ยอาจจะเป็นเราซะมากกว่านะครับเพราะว่าปืนพวก Assault Rifle หรือ Bolt Action Rifle อย่างเงี้ยมัน Rate of Fire พลังในการทำลายล้างเนี่ยสูงกว่าเราอยู่แล้วนะครับเราคงซึ่งหน้าไม่ไหวผู้ชมอาจจะบอกว่าโอ้โหป๊อตนี่ว่ายิงแต่ข้างหลังนี่ตุ๋ยอย่างเดียวเลยนะจริงๆผมใช้ทักษะอันนี้หลบซ่อนสู้ <laughs> นี่นะครับคือบริบทที่เป็นกับปืนนี้นะครับมันจะได้มีความเขาเรียกว่าได้ยิงหน่อยอย่างนี้ละกันนะฮะโอเคเท่ากับว่าภารกิจต่อไปเนี่ยพื้นที่ E ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเราคงจะไปซ้ำไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองไปพื้นที่ F ก็แล้วกันนะครับน่าจะมีโอกาสในการสังหารใครได้บ้างจากพื้นที่ใหม่แต่ดูจากแผนที่เนี่ย C ถูกยึดกันไวมากนะครับเป็นไปได้ว่าศัตรูน่าจะไปจากพื้นที่ F แล้วก็เข้า C กันอย่างบ้าคลั่งเลยครับ มีโอกาสที่จะไม่เจอใครในพื้นที่ F นะ เงียบ เงียบอึมครึมมากเลยฮะงั้นก็เปลี่ยนแผนแล้วกันนะครับเราจะเข้าพื้นที่ E ก่อนแล้วก็ไปต่ออย่าง C นะฮะอัตราการยึด C นี่ไวโขเลยครับแป๊บเดียวยึดเสร็จแล้วอ่ะ โหแต่พื้นที่นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ <laughs> มีการยิงกันอย่างเกรี้ยวกราดเสมอ เอาว่า กลางจุดครับไม่มีใครอยากเสียจุดไปง่ายๆทางฝั่งซ้ายมือมี sniper นอนอยู่ฮะ กระดูกสันหลังกรีดร้องเลยว่าโอ้ยทางขวามือมีคนวิ่งเข้ามานะครับกอบแกบกอบแกบกอบแกบเลยฮะ มีเสียงมากกว่าหนึ่งกองเท้า ตายไปอีกครับ เสียงขวามาใกล้มาก แต่เพื่อนเรายิงจบให้แล้วครับสวยมากเพื่อน เฮ้ย โอ้ยคา support อ๋อ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมไม่สู้ซึ่งหน้า แจ๋ว สหายแจ๋ว กระเสือกกระสนมาช่วยเราครับนะ แต่ถ้าว่าจุดนี้ยังคงตึงเครียด สถานการณ์มันอึมครึมเกินไปนะโอ้โหคือ <laughs> วิ่งแบบว่าตัวเต็มไม่ได้นะต้องวิ่งแบบหมอบไว้ก่อนตัวงอตัวงอเป็นกุ้งเลยนะตอนนี้ ไม่งั้นนี่อาจจะเป็นศพก็ได้ โอเค ว้าวเลือดเรานี่รีขึ้นมาไม่เต็มร้อยอีกครั้งแล้วนะครับต้องไปหาเลือดใหม่จากพื้นที่ดีทางฝั่งซ้ายมือของดีมีจุดให้เติมเลือดอยู่นะครับ อาจจะต้องไปเอาก่อน สวัสดี sniper สวยแม่นยำมากเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> ไอ้เกฮาวจู่ๆมันออกมาจากเนินตกใจเลย เฮ้ยโอ้โห ดีนะไม่ได้สังเกตเห็นเรานะครับเกือบตายแล้วโอเค มันออกมาจากพื้นที่แล้วนะครับบริเวณบึงแห่งนี้ หายไปแล้วครับไม่ได้มีการบอกเลยว่าแย่งยื้อหรืออะไรอยู่นะครับเกฮาว ออกไป โอเค <laughs> เมื่อกี้เหวอจริงถ้าพี่แกไม่ได้เบนทางซะก่อนเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสในการบุ้มมันได้นะ ระวังสิ่งกีดขวางไว้แล้วครับ มาไหม มาแล้ว <laughs> จุดระเบิด โอ้โห3 ศพครับรถลอยเลย <laughs> อุ้ยขอดีใจก่อนก็ไม่ได้พี่แกไล่ยิงพลทหารญี่ปุ่นมานะครับ แต่ก็ดวงโชคร้ายมาเจอเรา พื้นที่ G มาจาก G แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมทางขวามีคนวิ่งออกมาแล้วนะครับ บ้าเอ้ย คือศัตรูเหลือแค่2พื้นที่ยึดก็คือ C กับ G อ่ะ มันก็เลยมีตำแหน่งในการเล่นน้อยมากครับ โอกาสในการเจอก็มากขึ้น สวัสดีเกฮาวถอยทับไปเพราะว่าไอ้เสาเราไล่ไปใช่ไหมนะ่ะ คือเสียงใกล้มากมันยิงเพื่อแตกไปครับเข้าไปในหมู่บ้าน F แล้ว เล็งนานๆหน่อย <laughs> สาย โอ้ย เนี่ยจะเป็นที่มาของคำว่าไม่ดูตาม้าตาเรือนะก็เลยตายซะเลยนะครับยานเกาะเราเข้าแล้วสู้ศึกไทเกอร์มา let's go let's go สวัสดีครับ Open fire <laughs> อย่าพึ่ง ว้าวโอ้โหสี่ศพโอ้โห คุ้มกว่ารอบเมื่อกี้อีกเมื่อกี้คือ3ที่4เลยฮะให้มันได้แบบนี้สิวะ คือตอนแรกเนี่ยตัดสินใจว่าจะเอาคาร์ดหมอมานะแต่เปลี่ยนใจเป็นคาร์ดเอเซา คิดไม่ผิดจริงๆครับคาร์ดนี้มันเล่นสนุกมาก สถานการณ์ในตอนนี้ศัตรูเหลือแค่2พื้นที่คือ C กับ E นะครับเอาจริงน่าจะเงียบลงเพราะว่าศัตรูนี่น่าจะไม่ค่อยอยากสู้แล้วอ่ะเราน่าจะรอให้อะไรอะไรมันแย่ลงก่อนนะครับแล้วค่อยออกมาสู้กันดีกว่าใช่ไหมคือถ้ามันดีขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะ <laughs> จบไวนะครับ งั้นขอเวลาไป โต๊ะเตะแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกครับตอนนี้เกมใกล้จบแล้วนะครับฝ่ายเรานี่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับเพราะว่าเหลือแต้มเพียงแค่137นะฮะฝ่ายศัตรูนี่199เกมเหมือนจะพลิกนะครับแต่ก็ดีนะครับผมเพราะว่าอุ้ย เพราะว่ามันมีเชอร์แมนแคลิออฟออกมายังไงล่ะ <laughs> เอาแล้วนี่แหละครับที่รอคอยคือเพราะว่าถ้าเกมมันดีเนี่ยมันจะไม่มีทางเห็นไอ้บ้านี่เลยนะครับ นี่คือสาเหตุที่ต้องกำจัดมันทิ้ง <laughs> นั่นแหละครับผมรอโอกาสนี้มานานมากคลิปนี้จะไม่สมบูรณ์ครับถ้าเราไม่ได้ระเบิดเชอร์แมนแคลิโอเป เกียร์ฮาว อยากเสนอหน้ามีส่วนร่วมเหรอ มีส่วนร่วมโอ้หวัดดีครับ ผมอยู่นี่ครับ <laughs> มันเห็นเราได้ไงวะ หรือว่ามันเมาจี้มาโดนกันเลยเอ้ยมาเป็นเลือด ว้าว สามประสานสามทหารเสือวะเนี่ย คือ เกฮาวเปิดก่อนครับตามด้วยเคลิโอเปแล้วก็มาของ AA คือดอกท้ายนี่ของ AA แน่นอนนั่น โอ้ ดูครับ ดูความเกี้ยวกราดของปืนปตอ <laughs> ดีนะ มีเนินคอยกำบัง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้องนะครับด้วยการบึ้มไอ้บ้า AA ก่อน ต้องโดนเราแน่นอนมันบังอาจมากทำเราเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ ขวาเรานี่เอง คือมันเหมือนจะมีความสังเกตสังการพอสมควรในหมอเนี่ยถ้าดูจากการยิงของเมื่อกี้แล้วนะครับไก่ยิงให้ suppress แต่ suppress ไม่เกิดขึ้นเลยโชคดีไป เฮ้ย จู่ๆมันก็งอกออกมาจากบังเกอร์เป็นดอกเห็ดเลยตกใจ <laughs> เสียงคือเข้าพื้นที่ F ไปแล้วนะครับ มุมสวยงามมากแต่โล่งไปหน่อยนึงนะเฮ้ยมันเลี้ยว โอเค อ๋อน่าจะไม่เห็นนะครับ ตกใจเมื่อกี้มันหันมานึกว่าจะมองเห็นเราอยู่ไม่ใช่ กลายเป็นมองฟ้าแทนนี่ครับโอ้โห <laughs> อยู่โล่งไปหน่อยที่มันโล่งมากอะเชอร์แมนเคลิโอบหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย แต่เกฮายังคงวนอยู่ ตัวซ้อนมุ่งขึ้นหน้าไปแล้วทหารราบตามหลังมันลืมเลยครับ มีเสียงกำลังใกล้เข้ามา ทางนี้เพื่อน <laughs> เอาตัวเดิมนี่ว่ะ <laughs> ไปใต้สะพานแล้ว ทางฝั่งซ้ายมืออีก2ตัวนะครับแต่ถ้าว่า main target คือไอ้หมอนี่ มันมองข้างหน้าอยู่ถ้ามันไม่มองฟ้านี่คือจะไม่ได้กดคลิกขวาเล็งยิงนะครับ ต้องรอให้มันเงยหน้ามองฟ้าก่อน มันทำอะไรวะนะ มันมีพฤติกรรมแปลกๆอ๋อ เหมือนจะไปเติมของตรงหน้าจุด G แน่นอน ใช่ เปล่า
Aufpassen, Ladungen sind scharf.
คือไม่รู้แต่นายจะไม่มีโอกาสป้านั่นไม่ตาย เอาไม่โดด เฮ้ย <laughs> ไงล่ะ นึกว่าจะไม่สามารถดับชีพมันได้ซะแล้วนะใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่าจริงครับอุปกรณ์ในการระเบิดนี่หายหมดเลยเพียสไดนาไมต์แล้วก็ระเบิดต่อต้าน เกลี้ยงครับต้องไปเติมจุดใกล้ๆก่อนโห เอาเคลิโอบนี่หว่าสตูก้าอย่าบอกนะว่า หายจ้อย reload โอ้เป็นไฟ <laughs> ตาย โอเคอย่างน้อยก็ได้เห็นฉาก epic ที่สตูก้า drop bomb ใส่ตัวเคลิโอบนะ โห เสียดายไม่ได้ระเบิดเองแต่ก็โอเคโอเค <laughs> อย่างน้อยเคลิโอบก็แตกเอ้ยแต่พอนึกย้อนดูดีๆแล้วเนี่ยสตูก้าตั้งแต่ต้นสงครามก็ถือว่าแสดงความอหังการอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทิ้งระเบิดส่งเสียงหวีดหวิวตั้งแต่ต้นเลยอะ <laughs> คนขับเก่งมากครับลูบอฟเฟอร์คนนี้ไม่ธรรมดาคนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย แต่เก่งดีครับ เพื่อนเรียก Pakwagen ข้างหน้ามีคนครับวิ่งเข้าพื้นที่ B ไปเยอะเลยเกิด E เหลือ2นัดสุดท้ายเลยครับ โถ่เอ้ย เอาลืมเติมกระสุน กำลังตอกเลย จบสงครามด้วยความพ่ายแพ้ของกองทัพอักษานะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือการต่อสู้ของเราในวันนี้กับปืนพกของเรานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างฮะชอบในการต่อสู้หรือเปล่าคือถามว่าปืนนี้ดีไหมเนี่ยคือในใจผมเนี่ยผมว่ามันดีมากความรู้สึกในการยิงเนี่ยเหมือนปืนกลเลยนะรัวจะจัดเลยครับเอาล่ะฮะก็ถ้าชอบในสงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงมากๆนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปอยากดูอะไรแบบไหนเนี่ยหรือว่าเกมไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกกันละกันนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันละกันนะครับขอบคุณมากที่แวะเข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกด้วยฮะที่คอย support กันมาบ๊ายบายครับผม